และนี่คือสุดของการ์ดจอที่อยู่ในมุมของว่า Aorus Aorus เป็นแบรนด์ที่แตกจาก Gigabyte และสูงกว่านั่นเอง มันคือ AORUS MASTER GeForce RTX 5070 Ti ครับ เห็นปะ WindForce Cooling System RTX 5070 Ti เขาว่ากันว่าเป็นตัวที่บึ้มบั้มอลังการที่สุดตอนนี้ครับ แกะฮะ ชึบ ออกมาตรงนี้ ฟึบ ชึบ ชึบ โอ้โห โคตรใหญ่การ์ด AORUS นี่ตัวใหญ่สุดเลยเนี่ย มันใหญ่กว่าที่ผมคาดไว้เยอะเลยครับท่านผู้ชมครับ สมราคานะ AORUS MASTER ไม่ทำให้ผิดหวังอยู่แล้ว โอ้โห รอบนี้ มันเป็นการ redesign ใหม่หมดเลยนะ สามพัดลมดูเทียบกับมือผมดิ ไอ้ยา มันใหญ่เท่าวะ ดูดิ AORUS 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 ตรงนี้ มีจอเหมือนเดิมนะ ผมต้องบอกว่าเวลาทำงานมันมีจอเหมือนเดิม PCB แค่นี้นะ screen cooling น่าจะใหญ่ที่สุดที่ผมเคยเห็นมา screen cooling จะเป็นฝ่ามือ โอ้อลังการงานสร้างจัด AORUS MASTER อะไรก็คือ AORUS MASTER ตัวนี้จะเป็น RGB เต็มที่มีจอเนอะสุดว่ะ GeForce RTX 5070 Ti AORUS MASTER นี่ครับ